สวัสดีครับผมเป็กซิลครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อกครับ
แค่นั้นเลยวันนี้มาทำอะไรพี่
ใช่ วันนี้เหรอครับพอดีจะไป
จะอะไรขี่จักรยานคือต้องเกริ่นก่อนว่าตอนนี้ช่วงหลังๆมาเนี้ยไม่ใช่ช่วงหลังซึ่งไม่นานมานี้เองพวกเรารู้สึกว่าอยากออกกำลังกายบ้าง
ขี่ อืม
จะหาวิธีการใดออกกำลังกายแล้วรู้สึกชิลๆไปด้วยไม่เหนื่อยมาก
คิดว่าจะอยู่กับบ้านแทน
จะอยู่กับแต่ก็เลย ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่พลแล้วก็เห็นพี่สุ่มหรือใครหลายๆคนเนี่ยที่เขามีกิจกรรมคือการขี่จักรยานแล้วพวกเราก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจนะ
ฮะ ใช่ ผมอ่ะคืออยากตั้งใจที่จะอยากลดน้ำหนัก ด้วยส่วนตัวผมอ่ะไม่ได้กล่าวว่าสุขภาพจะดีหรอกขออย่างแรกเลยขอให้น้ำหนักลง
ครับ ลดน้ำหนัก ช่วงนี้เราก็เลยมีกิจกรรมคือการยามว่างตอนเย็นๆบางทีเราก็จะนัดกันอาทิตย์ละครั้งบ้างเพื่อปั่นจักรยานออกทริปกันไปตามที่ต่างๆนะฮะซึ่งในวันนี้
ครับ ฮะ
ก็ได้มีการรวมก๊วนของเพื่อนๆกัน นะฮะวันนี้เราได้กูรูชื่อดัง2คนเป็นกูรูเลยทางด้านจักรยานนะฮะพี่พลกับพี่สุ่ม
นี่ไง
พี่พลกับพี่สุ่มแคลช
โอ้โห โคตรเกี่ยวกับจักรยาน
ครับครับนั่นนะครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
พี่กวางด้วยมาเดี๋ยวผมถามก่อนไล่ทีละคนเลยถามว่าอย่างพี่สุ่มนี้เริ่มปั่นจักรยานมานานยัง
ถ้าเริ่มปั่นแบบเริ่มสนุกกับมันจริงๆอะไรเงี้ย4 ปี อ่า
จริงจังคือ4 ปี
ใช่
และผมได้ข่าวมาว่าล่าสุดเนี่ยพี่สุ่มนี่โหดมากเลยนะปั่นจากกรุงเทพไปไกลสุดถึงไหน
ไปถึงหัวหินครับทริปนั้นมันเป็นทริปประเพณีอยู่แล้วก็คือมันมีคนปั่นแบบว่า หลักพันนะครับหลายคือเรียกว่าหลายพันดีกว่าเขาจะรู้กันว่าช่วงต้นปีอะไรเงี้ยจะมีทริป ประเพณีกรุงเทพหัวหิน
เดี๋ยวมาถึงพี่พล
ครับ
พี่พลครับ
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงเลยคนนี้เรื่องจักรยานงั้นผมขอข้าม
เฮ้ยพูดนิดนึง
ข้ามด้วย พี่พลเป็นไงปั่นมากี่ปีแล้วแล้วเริ่มปั่นได้ยังไงอะไรเล่าเลย
เริ่มปั่นเพราะว่าสุ่มมันศึกษาอยู่พักหนึ่ง
สุ่มก่อน
สุ่มก่อนแล้วมันก็เอามาเผยแพร่ในวงว่าเฮ้ยพี่จักรยานเนี่ยมันอย่างนี้อย่างนี้ผมดูอยู่สักพักมันลากมาเลยในที่ทำงานแบบเฮ้ยสวยเว้ยแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่า ไอ้คันที่มันไปเอามาเนี่ยโหระดับเมฟเหมือนกันนะมันซื้อคันแรกก็เมฟเลยนะปาไป 6-7 หมื่นนะ
ก็ประมาณหนึ่งครับ
ใช่
บอกราคา
มันลากมาเฟรมคาร์บอนแบบเฮ้ยเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยสุ่มถ้าเราจะเริ่มอ่ะโหระดับ 7-8 หมื่นไม่มีตังค์หรอกสัก 2-3 หมื่นได้ไหมยังพอได้สุ่มบอกมีก็เลยไปซื้อและโดยที่แบบอันดับหนึ่งแรกๆคือรู้สึกว่าเอ้ยเราหายไปนานอ่ะพี่เราเคยปั่นตอนเด็ก
ได้ไหม ตอนเด็กก็คือเพชรสงเพชรสันนะ
ผมปั่น BMX ล้อแม็ก
หูเท่กว่าไม่คุยแล้ว
โอ้ เด็กๆที่เขาปั่น BMX
BMX เลยเหรอ
กระโดดนี่จากบ้านแล้วลงเนินนะบ้านนะพ่อย่า
เป็น โอ้ยาแล้วพ่อแม่
เล็บเปิดโดนอาม่าตีอีก
โดนอาม่าตีแมตช์ประทับใจที่ล่าสุดผมก็เพิ่งได้ยินมาเป็นทัวร์เดอะฟาร์ม
ทัวร์เดอะฟาร์ม
ใช่ไหม
ใช่
ไปมา
เป็นการแข่งขันอันนั้นเป็นการแข่งขันเลยนะลงรุ่น107กิโล
107กิโลน้ำหนักเหรอ
ไม่ระยะทาง107กิโลเมตร
นี่แหละครับคือ2คนถือว่าเป็นกูรูผมให้ว่าเป็นกูรูในตึกเลยนะด้านจักรยาน
รุ่นใหญ่กว่าพวกเรานี่พวกพี่ก้องพี่โจนะ
พี่ก้องเขาจะสาย touring
เดินทางพี่โจก็ touring นะ
เป็นนครชัยแอร์หรือเป็นทัวร์แบบไหน
ล่าสุดน่าจะเป็นนครพิงค์
นครพิงค์เดี๋ยวผมว่าเละแล้วเดี๋ยวผมนี่ข้ามทางนี้ก่อนอีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วอีกคนหนึ่งคือกวางเอบีน้องมอเป็นไงครับเป็นไงมาไงถึงได้มารวมกวนกับเราว้ามาอีกคนเลย
มา
ปราโมช ปราทาน
สวัสดีครับนี่ศิลปินใหม่ของค่าย werecord นะฮะ
ใช่เป็นไงมาไงครับพี่กวางกับพี่ปราโมช ปราทาน
ครับ
ได้มาเริ่มปั่นกันไงอย่างพวกเราเนี่ยเราถือว่าเป็นแบบ step เดียวกัน
ทำไมพี่ถึงคิดว่าเราอยู่ค่ายอยู่ที่เดียวกัน
ดูจากสภาพแล้วไงอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยว กูก็ได้สองคนก็ได้
โอเคอยู่ด้วย
นึกยังไงมาปั่นกันอะไรยังไงอ่ะลุย
ครับก็คืออย่างของกวางเนี่ยคือกวางเคยปั่นมานานแล้ว แต่ว่านะก็ยังไม่ได้ปั่นจริงจังคือเมื่อก่อนเนี่ยมีโอกาสได้อยู่คอนโดในเมืองเราก็เบื่อรถติดเราก็เลยบอกเอ้ยงั้นลองซื้อจักรยานมาปั่นเล่นดู
เป็นสายเดินทางไปทำงาน
ใช่ครับปั่นสักพักหนึ่งจนกระทั่งย้ายบ้านกลับไปอยู่ที่พุทธมณฑล
และทำงานที่อโศกไม่ควร
เลิกรอบนี้เนี่ยก็คือได้พี่พล เรามารวม super band กันได้พี่พลเนี่ยมาชวนปั่นนะฮะก็เลยมีไฟอยากลองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
สนุกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็เลยได้มารวมตัวกันครับประธานเป็นไงมาไง
ก็จริงๆแล้วผมเนี่ยคือผมเป็นคนชอบออกกำลังกาย
สุดยอดว่ะ
ยังครับพี่ ยังไม่เข้าจักรยานเลยพี่
อ๋อเหรอ
คือผมออกกำลังกายประจำอยู่แล้วผมเตะฟุตบอลครับ
ปั่นเขาสะกิด
เดี๋ยวคนจะไม่ได้เอาออกนิดนึง
ฮะเอาออกแล้วหัวมีธุระต่อแล้วนะฮะผมรีบครับผมครับผมมีธุระต่อครับใส่ไว้ดีกว่าครับครับ
วันนี้เราไปไหนกันดีพี่
วันนี้เราก็เหมือนเดิมนะเหมือนคราวที่แล้วเมื่อคราวที่แล้วเราไปแล้วรอบนึงก็คือจากอโศก
ติดตามพวกเขาได้ใน Zeal Channel Yeah man.
นี่นะครับ
อันนี้เป็นเนื้อ ไม่รู้ว่าส่วนไหนครับแต่ว่าแล้วก็
สุกมากมันจะแข็ง แต่ว่าอันนี้ดิบไปเปล่า โอ้ยไอ้เหี้ย แต่เนื้อจริงๆของเขาสามารถนะสามารถกินได้แต่ว่า
อร่อย
เลือดเต็มๆเลยป่ะ
ขาวปะ
ขาวนะขาวซีโอมีขาว
ไม่ใช่ขาววัวอย่างนั้นโอ้ภูมิความรู้สูง
มีหลายคนบอกว่าเอ๊ะ ชีวิตเราเนี่ยตอนที่ทำอะไรมันไม่ราบรื่นไม่ลื่นไหลจะทำยังไงดีให้มันแบบชีวิต
ไหลลื่น
ไหลลื่น
ก็ปล่อยปลาไหม
ปลาไหลกินปลาไหล
กินแล้วมันจะลื่นยังไงเขาต้องปล่อยปลาเลยพี่
ผมมันดันไปทำผิดเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่อยากป่วยไม่อยากจะ เป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่ตลอดชีวิตปกติเขาให้ทำอะไร
ปล่อยปลาหมอ
ผมนั่นทำผิด
ทำไมฮะ
นวด
ป่วยทั้งชีวิต แล้วเอานี้ลงเลยนะเป็นมุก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 
ไม่มีจริง
ถ้ามาดูใกล้ๆนะครับตรงนี้ ก็จะมีสามารถเซตเป็นกรุ๊ปสีได้นะครับผมก็เป็นเสียงกลองนะฮะอย่างเช่น ครับก็นอกจากเสียงกลองแล้วยังทำเป็นเสียงเครื่องสายหรือเสียงแพดอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับเช่นนี้ พอเราเอามาจับมันมารวมเป็นเพลงปุ๊บนะครับก็จะเล่นได้ประมาณอย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะก็ นอกจากนั้นเนี่ยความสามารถมันยังไม่ได้จบแค่เป็นเพลง สายเติร์ดได้อย่างเดียวนะฮะสามารถทำเป็น หยุดก่อน สามารถทำเป็นเพลงสายแบบปกติสายร็อกที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้ก็ได้นะครับ
มันจะลิงก์กับคอมใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือเสียงคือในตัวมันเองเนี่ยไม่มีเสียงนะครับตัวมันเองเนี่ยเป็นตัวควบคุมอย่างเดียวเสียงก็จะอยู่ในคอมพิวเตอร์ที่เราอัดเสียงอะไรก็ตามเข้ามาหรือจะใช้เสียง library ที่มันมีอยู่แล้วก็ได้นะฮะอย่างถ้าจะทำเป็นเพลงแนวแบบ แนวสายร็อกนะครับก็ใช้เสียงกลองที่มันไม่ใช่เสียงตื้อๆนะครับเป็นเสียงกลองแบบเสียงจริงก็ได้นะ จะ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็เสียงเปียโนเสียงอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราแล้วก็เรา ใช้ตัวนี้เนี่ยมา compose เพลงออกมาเป็นเพลงได้เลยโดยที่เราสามารถแบกไอ้ตัวแค่ตัวนี้กับคอมพิวเตอร์เรานะครับไปที่ไหนก็สามารถทำเพลงได้ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องแบกกีตาร์แบกเบสไปแบกกลองไปเป็นชุดใหญ่ๆเพื่อจะทำ demo เพลงหนึ่งแล้วนะฮะถ้าที่เห็นบนจอเนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งเป็น scene นะครับเป็น scene ของเพลงนึงเนี่ยเราจะมีกี่ scene ก็ว่าไปเป็น intro เป็น A1 เป็น hook เป็น scene ออกมาก็จะได้ feel ประมาณ อย่างนี้ นี่ก็คือมีใช้เสียงเปียโน เสียงเครื่องสายอยู่ข้างหลังนะฮะเสียงเอฟเฟกต์เป็น ambient วิ่ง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 กับกลองจริงเข้าไปนะครับ อาจเป็นโซโล่ก็ได้ นี่ก็มีใช้คีย์บอร์ดนี้ร่วมเข้าไปด้วยนะฮะก็จะได้ เล่นโน้ตได้คล่องขึ้นแต่ตัวมันเองจริงก็เล่นโน้ตได้นะครับ ซึ่งความสามารถมันเนี่ย มันไม่หยุดเพียงแค่นี้นะครับมันก็อยู่ที่ว่าเรามีไอเดียอะไรที่จะใส่เข้าไปเพราะตัวนี้มันทำได้เยอะมากๆสามารถเล่นเอฟเฟกต์เล่นอะไรก็ได้นอกจากทำเพลงของมันเองแล้วตัวมันเองยังสามารถไปควบคุมโปรแกรม DJ โปรแกรมอื่นใดๆก็ตามที่สามารถส่ง MIDI ข้อมูล MIDI มาได้นะครับผมก็ลองแนะนำกันดูครับผมมีทั้งเวอร์ชันเล็กมีตัวเล็กนะฮะแล้วก็มีตัวใหญ่ใครอยากลองเล่นลองไปตามร้านขายเครื่องดนตรีแนว Electronic ดูครับน่าจะมีให้ลองเล่นได้ก็แล้วในบนตลาดเนี่ยครับก็ยังไม่ได้มีเฉพาะเครื่องนี้นะครับมีอีกหลายๆ choice ให้เลือกนะครับก็อยู่ที่ว่าเราใช้จ่ายกับมันได้แค่ไหนหรือว่าเอามาแล้วใช้คุ้มกับเราไหมตรงกับแนวเราไหมวิธีการเรียนรู้เบื้องต้นเนี่ยจริงๆใน iPhone หรือใน iPad นะครับมันจะมีแอปอยู่ตัวหนึ่งนะครับชื่อ iMachine นะฮะก็มันเป็นฉบับย่อของไอ้ตัวเนี้ยนะครับผมก็เอามาลองดูก็ได้ว่าจะได้รู้ว่า feel วิธีการเล่นของมันเนี่ย เป็นยังไงนะฮะนี่นะครับเป็นโปรแกรม ซึ่งหน้าตามันก็จะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับเวลาเราเล่นก็จะ ได้ยินเสียง อะไรเงี้ยนะครับผมก็ ตัวนี้รู้สึกว่าไม่กี่ร้อยนะครับผมเอามาลองเล่นดูก่อนก็ได้นะฮะก็ศึกษากันดูครับบนอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลมากมายหรือว่าใครที่อยากรู้มากกว่านี้นะครับผมก็ส่งข้อความมาทาง Facebook ของกวางก็ได้นะครับ facebook.com/กวาง abnormal ครับผมหรือว่าทางวงนะครับ facebook.com/abnormalrockband ครับผม